สำหรับการจัดงานสงกรานต์ปีนี้พี่น้องครับ ทางคณะบริหารนะครับจัดให้พี่น้องในมวลในคืนทั้ง3วันนะครับทั้ง3มื้อนะครับ13 14 15นะครับมีดนตรีเวลานี้ครับทุกมื้อนะครับกับพี่น้องมามวลมาเซ็นกันได้นะครับช่วงนี้ในเวลาสมควรครับขอเรียนเชิญท่านนายกพ่อพี่น้องเราก้าวเปิดงานสงกรานต์ปี 2557 เรียนเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลโคกศรี ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในนามของผู้บริหารคณะ สมาชิกสภาเทศบาลและ ท่านผู้กำนันท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็คณะกรรมการชุมชนครับตัวแทน รู้สึกเป็นเกียรติยินดีต้อนรับพี่น้องซึ่งเดินทางเข้าสู่เทศบาลตำบลโคกศรีด้วยความยินดียิ่งครับ ได้ทราบว่าพี่น้องมาจากทางไกลกันนี่ เอาละย่องละย่องยืนกันนั่นละย่องนะละย่องตบมือให้ละย่องนะคุณ ตบมือให้ขอทมนะขอทม ตบมือให้อยุธยานะ ขอนแก่นกาฬสินธุ์งานตลาดนี่เบิดพี่น้องมาร่วมงานที่จริงคนโมโยมันคนอยู่คนดอกคนบ้านเฮานี่ล่ะ ตบมือให้พี่น้องชาวเทศบาลโคกศรีทุกท่านนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับวันนี้ในนามเทศบาลตำบลโคกศรีรู้สึกเป็นเกียรติและขอต้อนรับพี่น้องณลานอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้นะครับ วันนี้เทศบาลตำบลโคกศรีครับได้ ร่วมจัดงานเทศกาลสงกรานต์เพื่อต้อนรับพี่น้องสุขุสุขคนครับที่พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลก็ดีบ้านหนองเก่ากะมากาฬสินธุ์กะมาย่านตลาดกะมานะครับพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลมื้อนี้ครับทุกช็อตทุกแมตช์สิมีสร้างภาพนะครับจับตากล้องทุกท่านลงอินเทอร์เน็ต ลงอินเทอร์เน็ตกับลงเฟซบุ๊ก เดี๋ยวนี้ลงแล้วลงแล้วพี่น้องครับเครือข่ายข้อมูลข่าวสารในบ้านศรีออกตลอดเลยพี่น้องครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ถือว่าเทศบาลโคกศรีของเราได้จัดงานเทศกาล อย่างเช่นทุกจังหวัดทุกจังหวัดก็จัดกันครับวันนี้มีพี่น้องมาร่วมงานกันอย่างมากมาย ขอเทศบาลตำบลโคกศรีก็ขอให้ได้โอกาสนี้ปีใหม่ไทยวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับ10 มือ 10 นิ้วนะครับ10 นิ้วของท่านครับ10 มือหลายๆมือนี่แหละ ขออำนวยอวยพรขออำนาจคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขออำนวยอวยพรให้พี่น้องปีเก่าปีเฮ้าที่ผ่านมาสิ่งใดที่มันไม่ดีก็ต้องหายไปจากปี56สิ่งดีๆงามๆก็มาสู่ปี57ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทอง มี ยศถาบรรดาศักดิ์มีให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานในหน้าที่ส่วนตัวหรือครอบครัวก็ให้ลูกให้หลานทุกคนในครอบครัวของท่านมีความสุขความเจริญนึกประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาและ ทำสิ่งดีๆในปี 57 เพื่อสร้างสรรค์พัฒนาเทศบาลโคกศรีร่วมกันสำหรับในวันนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดการจัดงานเทศกาลต้อนรับสงกรานต์เทศบาลตำบลโคกศรีประจำปี 2557 ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
ครับต่อไปนะครับ
ซึ่งเอื้อเฟื้อในเรื่อง ครับ เอื้อเฟื้อในเรื่องดนตรี เรื่องเวทีขอเสียงตบมือให้ร้องเอ๋นะครับร้องเอ๋คนเล่นดูงานนี้ต้องเกิดได้ก็ย้อนเพิ่นละ คุณไม่ซอยพี่น้องเฮาราคาเป็นกันเองเพิ่นว่าขอน้องขอลุงมาซอยเอาผมจะเปิดหัวเพลงนะ บรรยากาศขอเชิญพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อเทศบาลโคกศรีพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลละ เดินมองนี่ก็สำหรับพี่น้องได้รับข้อมูลเชิญกันอย่างเต็มที่นะมอบให้พี่น้องแล้วขอเชิญพี่น้องมาออกมาสู้กัน ขอเชิญครับ ออกมาพี่น้องเด้อเวลาหน่อยได้พวกเกินหาโมงได้ ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อน เป็นแรกตอนลูกช่วงพวงมาลัย รุ่นสงกรานต์สนานสนุกกันเข้าใจ ที่วิ่งไล่น้องก็ลงเมื่อพบนาง พี่เข้ากอดน้องทำออดทำเอียงไง คืนเดินง่ายพี่เขาจูบข้างกุมพาง น้ นุนตักสัญญารักทางกองกลางจนแสงเดินจางที่ไม่ยอมห่างน้องไปไกล เมื่อทองคำของพี่เสมด ที่จำต้องงด ให้วันสงกรานต์เดือนง่าย เมื่อเข้าเดือนยี่แล้วน้องหนีพี่ไปไหน หรือเจ้าไม่มีแฟนใหม่เราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์ ห่างกันมาเดือนเมษาวันที่เก้า เราสีเศร้าขาดผู้เราเศร้าสงสารคืนเดือนเพ็ญแสงเดือนหนึ่งเป็นพยานหลับเถิดนุ่งกลางมาเล่นสงกรานต์ในบ้านนา ผู้ใดก็ฟ้อนขึ้นนอนมัน ถือว่าผิดปกติ ขอเชิญพี่น้องให้เกียรตินะครับร่วมสนานร่วมกันครับ ประเพณีไทยเมื่อสมัยครั้งเก่าก่อนเล่นแค่ปอนลูกช่วงพวงมาลัยตรุษสงกรานต์สนานสนุกกันบ่ใจ ผีวิ่งไล่น้องพลงเมื่อพบนาง พี่เข้ากอดน้องทำออดทำเฮียงายคือเดือนงายพี่เข้าจูบของกลุ่มพานน้องนุนตักสัญญารักทางกองกลางจนแสงเงินจางไม่ยอมห่างน้องไปไกล
ผักกะยูละสมเกี่ยวคนลงแกงใส่ปลาดุกกินแล้วแกง ทอดใส่ไข่มดแดง พากันอะไรกินกันเลยลา
อย่าถือว่าทรมานเพียงต้องการอาวาสอย่างน้อย ใจ เป็นไหนว่าเป็นไม่อายเป็นไหนว่าเป็นไม่อายโอ้ว่าไปว่าเป็นไหนใจกันรอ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  รอไป สบายใจไม่ไกลจะไปดูโง่ซุยซุยจะจมตัวของเลยน้องได้เห็นถึงเป็นแนวพอได้หาคือพอสบายตัวมาพอที่น้องเคยยง ยงนิยมนี้แสนนิยมแต่อยากลองลองมาดูสร้างสิ่งไม่หาสนใจ เวลาสลายเกิด มีเวลาที่ผ่านมาเป็นปัญหาใดเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
ดังรู้เธอทำเพียงภาพเพียนได้เป็นครูช่างหดหัวเศร้าหมองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไม่น่ามันน่าเศร้า หากเรื่องเรานับมันห่างต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนจนทำนาเหลือใจลา ใจลาหินน้องจบผู้มาแล้วตายในยาวเห็นเศร้าแต่เสีย ต้องกัน โอ้ยนั่นเรียนอยู่ป.3 ส่วนเราผู้งาม เกิดออกสองเข้าเบา น้ำกันพักเมียบ่เรื่องกันพักแท้ต้องหันลันฟังมีน้ำท่วมดอกมันมีหลังใช้ถ้าได้หวังที่จะสร้างยุ่งงานดอก ดอกแม่ผิดคนใหม่
ที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใด ปัญหาบอกพี่ก็มีปัญหา เขาเคยโอ้ว่าสาวแต่หน้าตาดี ที่ดีที่เธอส่งมาทาน ที่ต้องการก็ รถไฟมาไล่คุณกระดาษสามารถต้องหัก สร้างไม่ต้องหักใจก็พอได้บอกอยากว่าชีวิตกับแม่นา เสียงเสียงเสียงดูใสเสียง อยากแลได้ผมอยากออกอยากออกผู้สร้างสมแต่ห้ามสาวพัก แสดงแนวตา เวลาที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใดปัญหาก็มีความปัญหา เขาเคยโอ้สาวแต่หาตาดี
ขอเสียงคนเบาๆหน่อยเร็ว
ยน้องไป ทางเมืองเลย เอากะเชยพอได้น้องทนได้